ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลอดนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีตุลประจำเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2566 นะครับนะเอาละนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะชาวราศีตุลนะครับนะจะมีดาวประจำตัว ก็คือดาวพระศุกร์นะครับเราจะเรียกว่าตนุตนุคือตัวเราให้นึกสภาพอะไรที่เกี่ยวกับตัวเรานี่คือใช่เลยนะแต่ละบุคคลเนี่ยจะมีดาวดวงเดิมของตัวเองตั้งรับ ถ้ามีดาวดีตั้งรับก็ให้คุณนะครับถ้ามีดาวไม่ดีตั้งรับก็ให้โทษนะครับแล้วถ้าเกิดไปอยู่ในภพเรือนที่ไม่ดีก็ให้โทษเช่นกันนะครับนะเอาละอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีพฤษภเราจะเรียกว่าภพมรณะ มรณะก็แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังนะครับไม่ได้ดังใจ นะโรคภัยไข้เจ็บนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะก็ปรากฏว่านะครับตั้งแต่วันที่1เลยท่านย้ายเลยนะครับ1ถึง25ท่านอยู่ในราศีตุล นะครับในวัน ที่1ถึง25เนาะเวลา 23 นาฬิกานะครับ30 นาทีนะตนุ เป็นเกษตรคำว่าเป็นเกษตรคือความมั่นคง นะครับเราอยากจะทำอะไรยังไงเราจะมีความมั่นใจนะครับโอกาส อะไรต่างๆก็จะเข้ามานะครับเหมือนน่ะในรอบ1ปีเนี่ยนะครับเราโคจรกลับบ้านตัวเราเองนะครับเราย่อมมีความอิสระนะครับเราอยากจะได้อะไรปรารถนาสิ่งใดนะครับนะมีความมั่นคงในสิ่งนั้นแต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับถ้ามีดาวที่ดีตั้งรับก็จะเป็นการเสริมนะครับให้ยิ่งเจริญก้าวหน้าแต่ถ้าเกิดมีดาวศัตรูตั้งรับนะครับอารมณ์คล้ายๆว่าเรานะครับจากบ้านมาแล้วเรากลับบ้านมาแทนที่จะสบายใจปรากฏว่ากลับบ้านไปก็งองแงงงองแงงเจอศัตรูอะไรประมาณนี้นะครับอารมณ์ประมาณนี้นะโอเคนะครับก็ถือว่าดีนะในมุมดีถือว่าดีแล้วนะครับยังคงได้ตำแหน่งที่ดีงามนะครับนอกจากเป็นเกษตรแล้วนะครับในกฎเกณฑ์ของวิชาโหราศาสตร์ดาวพระศุกร์นะครับที่อยู่ในราศีตุลจะเป็นประเภทณระเกณฑ์เกณฑ์ประเภทนะครับสัญลักษณ์คนนะครับก็แสดงว่าได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะครับเขาเรียกว่าเกณฑ์อุดมสมบูรณ์หรือเกณฑ์ความเจริญก้าวหน้านะครับหรือนิยมชมชอบได้หมดนะครับก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่เข้มแข็งก็จะส่งผลให้ชาวราศีตุลหลายๆท่านนะครับประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองปรารถนา นะแต่ถ้าบังเอิญนะครับเรามีดาวพระศุกร์ปีนี้เป็นการกินีจรก็จะยุ่งนิดหนึ่งเพราะคำว่ามรณะจะมามรณะถึงตัวคำว่ามรณะถึงตัวนะครับก็แสดงว่าอาจจะมีเรื่องเครียดหรือวิตกกังวลกับเรื่องบางเรื่อง นะครับนะถ้าเกิดว่ามี ดาวที่ไม่ดีตั้งรับก็จะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องนั้นภพนั้นนะครับที่ทำให้ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นแต่ถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีนะครับความทุกข์หรือความเครียดหรือสิ่งที่กังวลนะครับก็ได้รับการคลี่คลายนะหายไปจบไปนะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับดาวพระศุกร์นะครับที่อยู่ในราศีตุล1ถึง6เนี่ยนะครับฤกษ์เทสาตีฤกษ์มหรสพนะครับก็คือเป็นฤกษ์คนหมู่มากนะครับวันที่7ไปจนถึงวันที่17เนี่ยเราจะเข้าเทวีฤกษ์นะครับซึ่งเป็นฤกษ์นางพญาฤกษ์สะดวกสบายนะครับวันที่18ไปจนถึงวันที่25นะครับเราจะเข้าเพชฌฆาตฤกษ์นะครับเขาเรียกว่า เป็นฤกษ์ตัดสินใจนะครับจุดที่ต้องระมัดระวังเลยในช่วงของเดือนนี้ก็คือในวันที่12จนถึงวันที่14นะครับเราจะเข้าณวางพิษนะครับก็เป็นจุดที่นะครับเราต้องระมัดระวังนะครับนะแล้วก็วันที่15ไปจนถึงวันที่17เนี่ยนะครับเราจะเข้าณวางอุเอนะนั่นก็หมายความว่านะครับทำอะไรยังไงช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่นะครับเฮงสำหรับชาวราศีตุลนะครับนะเอาละนะครับหลังจากนั้นก็จะทำการยกย้ายราศีในวันที่26ไปจนถึงนะครับสิ้นเดือนเลยเวลา 6:45 น.ตัวเราวิ่งเข้าหาเงิน คำว่าตัวเราวิ่งเข้าหาเงินก็แสดงว่าจะเป็นช่วงที่เรามีความกระตือรือร้นนะครับแล้วก็จะเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยนะครับใส่ใจเกี่ยวเรื่องนี้มากเป็นพิเศษเกี่ยวเรื่องของรายได้การเงิน การทองโอกาสต่างๆก็จะเข้ามานะครับถือว่าดีนะครับส่วนอีกภพเรือนหนึ่งมรณะกระดุมพระก็จะได้เงินนะครับที่เกี่ยวเรื่องของการตกเบิกเงินประกันเงินที่รอคอยเงินที่ เราคาดหวังว่าอยากจะได้หรือเงินที่มันต้องได้แน่ๆแล้วมันเลทมานานเหลือเกินนะครับก็จะเป็นช่วงที่มีโอกาสได้นะครับถ้าเป็นทักษะที่ดีนะก็จะให้คุณแต่ถ้าเกิดเป็นกาลกินีนะครับก็แสดงว่าเราก็อาจจะเสียเงินเสียทองได้เช่นกันถ้าเป็นกาลกินีนะเราจะอ่านว่ามรณะมกดุมพระและเป็นกาลกินีเขาเรียกว่าอุปสรรคหรือจุดเสื่อมจุดวิบัตินะครับนะแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรอยู่ที่พื้นดวงเดิมของคุณเลยว่ามีดาวอะไรตั้งรับก็จะเป็นการขยายเรื่องนั้นนะครับถ้าเป็นกาลกินีก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเกี่ยวเรื่องเงินเงินทองทองนิดนึงนะครับเอาละต่อไปนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ นะครับดาวพระศุกร์ที่อยู่ในราศีพฤศจิกก็จะ ช่วงนะ26ถึง28เราจะเรียกว่าเพชฌฆาตฤกษ์เลิกตัดสินใจเนาะส่วน29ถึงสิ้นเดือนเลยเสวยราชาฤกษ์เลิกสะดวกสบายนะดาวพระศุกร์ก็อยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเพราะว่าเป็นธาตุน้ำ นะดาวพระศุกร์เป็นธาตุน้ำและอยู่ในเรือนธาตุน้ำก็ถือว่าให้คุณถ้าว่านะครับในช่วงของเดือนนี้ดาวพระศุกร์ให้คุณกับชาวราศีตุลนะครับนะเอาละต่อไปดาวพระอาทิตย์นะครับดาวพระอาทิตย์นะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะฮะในราศีสิงห์นะครับเราจะเรียกว่าราพะที่แปลว่าง่ายๆราบรื่นความสำเร็จสะดวกโยธินนะครับนะแล้วก็รายได้2รายได้3ช่องทางในการทำมาหากินในลักษณะต่างๆนะครับก็นะครับอยู่ในจุดที่ดีงามนะเราเรียกว่าลาภะไปกระดุมพระอันนี้ถือว่าเป็นดวงเศรษฐี นะครับเป็นดวงของคนมีตังนะถ้าเกิดในพื้นดวงเดิมของใครเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมาตัดทอนนะโอ้โหบอกได้เลยนะครับเป็นคนที่หยิบจับอะไรก็มีแต่เงินมีแต่ทองนะแต่ถ้าเกิดมีดาวอะไรที่มาตั้งรับและเป็นศัตรูก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนิดนึงนะ ลาภะกระดุมพระก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีแล้วก็ต้องบอกว่าการที่นะครับลาภะเนี่ยเป็นช่องทางในการหาเงินใช่ไหม เรื่องของเงินเงินทองทองเรื่องของสิ่งที่ตัวเองเนี่ยปรารถนานะครับหรือในสิ่งที่เราพึงพอใจ นะก็จะส่งผลให้ชาวราศีตุลหลายๆท่านนะครับสบายใจเกี่ยวเรื่องของรายได้การเงินการทองนะครับอย่างดีเยี่ยมเลยอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับตอนที่ดาวพระอาทิตย์นะครับสถิตอยู่ในราศีพฤศจิก 1-3 นี้ให้คุณนะครับเพราะเข้านวางปูเอกราชาฤกษ์นะครับวันที่4จนถึงวันที่16เนี่ยก็เป็นฤกษ์กลางๆฤกษ์นิ่งฤกษ์สมโณฤกษ์นักบวชนะจุดที่ต้องระมัดระวังเรื่องของหาเงินหาทองการลงทุนนะหรือจะทำยังไงให้มันได้กำไรดอกผลขึ้นมาเนี่ยให้ระมัดระวังนะครับในวันที่10จนถึงวันที่13เราจะเข้าพิษสุนัขพิษสุนัขก็คือความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งนะครับหรือไม่เป็นไปดังที่เราปรารถนานะครับจุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่14จนถึงวันที่16เราจะเข้านวางปุเอกช่วงนั้นเป็นช่วงที่อยากจะทำอะไรยังไงเกี่ยวเรื่องของเงินเงินทองทองนี่ถือว่าดีเยี่ยมดีงามเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับดาวพระอาทิตย์ก็จะไปสถิตยกราศีจากราศีพฤศจิกเข้าไปในราศีธนูนะครับเราจะเรียกว่าลาภะไปอยู่ในเรือนของสหชะนะครับลาภะสหชะก็จะเป็นช่วงที่นะครับได้รับความโชคดีต่างๆจากสังคมคนหมู่มากเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรอะไรต่างๆนะถ้าเราลำบากหรือเดือดร้อนหรืออะไรประมาณนี้แล้วเรามีกัลยาณมิตรที่ดีเขาก็จะสามารถช่วยเหลือเราได้นะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนเราก็ไม่มีเหมือนกันก็อาจจะได้เป็นลักษณะของคำปรึกษาในลักษณะต่างๆนะและจะเป็นช่วงที่เรามีเพื่อนเยอะเพื่อนมากเพราะราภะแปลว่าสิ่งที่นะครับปรารถนาหรือได้มาโดยไม่คาดคิดไม่คาดฝันและไปอยู่ในเรือนสหชาติที่แปลว่าสังคมนะถ้าเรามองในเรื่องเพื่อนก็ถือว่าโอเคเรามีเพื่อนแนะนำนู่นนี่นั่นนะถ้าเกิดเป็นในลักษณะของการตลาดการค้าการขายนะครับก็จะเป็นช่วงที่เราเองมีลูกค้านะครับติดต่อเข้ามาเยอะนะครับกับสิ่งที่เราถนัดหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับเราอาจจะมีความสามารถพิเศษนะครับเราอาจจะมีสินค้าผลิตภัณฑ์หรืออะไรก็สุดแท้แต่ช่วงนี้จะได้รับผลดีจากสังคมและคนหมู่มากอย่างดีเยี่ยมอันนี้ยินดีด้วยนะครับดาวพระอาทิตย์ที่อยู่ในราศีธนู นะครับนะ17ถึง29เนี่ยเราจะเรียกว่าทริโทแห่งฤกษ์ขอนะครับวันที่30จนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเราจะ เรียกว่ามหัทโนเป็นฤกษ์เศรษฐีใหญ่อันนี้ดีนะครับจุดที่ให้คุณนะครับก็จะเป็นในวันที่26จนถึงวันที่29เราจะเข้านวางปุเอกนะทริโทก็ถือว่าโอเคนะครับเดือนนี้ก็นวางปุเอกเยอะก็น่าจะมีอะไรที่มันคลี่คลายนะครับกับเรื่องบางเรื่องก็น่าจะเป็นเดือน แห่งความสำเร็จนะครับในเกือบทุกราศีเลยเพราะว่าดวงดาวเนี่ยเข้าจุดนวังปุเอกเยอะนะครับนะเดือนธันวาก็น่าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะครับกับ โดยรวมภาพรวมของประเทศนะครับนะก็ถือว่าดีนะครับเอาละต่อไป เรามาดูกันต่อนะฮะเรามาดูดาวพระอังคารกันนิดหนึ่งนะฮะดาวพระอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีพิจิกนะครับเราจะเรียกว่าภพกดุมภะ นะครับที่แปลว่ารายได้การเงินการทองนะครับกระแสเงินสดสิ่งที่ปรารถนาสิ่งที่ชื่นใจสิ่งที่นะครับเราชอบนะเขาเรียกว่ากระดุมพระก็คล้ายๆกับ นะแก้วสารพัดนึกอ่ะอยากได้อะไรก็ได้นะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีเมษนะครับเราจะเรียกว่าภพปัตตนิที่แปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครอง นะครับ นะก็ถือว่าโอเคนะครับเอาละเรามาดูดาวเจ้าเรือนการเงินก่อนดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับในช่วงวันที่1จนถึงวันที่26เนี่ยเป็นเกษตราธิบดีเกษตรแปลว่าแน่นอนมั่นคงได้แน่ๆก็แสดงว่าสำหรับชาวราศีตุลนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้เงินแน่ๆกับสิ่งที่ตัวเองรอคอยกับสิ่งที่ตัวเองปรารถนานะครับจะเป็นช่วงที่นะครับเงินเนี่ยมีความมั่นคงนะครับนะบางครั้งก็อาจจะได้เงินมาจากมรดกเงินตกเบิกนะครับนะบางครั้งก็อาจจะได้เงินมาจากคนนัดจะให้ นะครับอะไรประมาณนี้อันนี้ถือว่าดีนะครับนะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับดาวเจ้าเรือนปัตตนินะปัตตนิมากระดุมพระนะครับก็อาจจะมีการร่วมมือเพื่อทำให้เกิดเงินเกิดทองกับคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาได้หมดนะครับหรืออาจจะมีการร่วมหุ้นนะครับหรืออาจจะมีการพูดจาพูดคุยเป็นองค์ความรู้อะไรก็สุดแท้แต่นะครับนะถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับทำให้นะครับจุดมุ่งหมายเราคือเงินเงินทองทองเนี่ยมีช่องทางมีโอกาสในลักษณะต่างๆสำหรับคนโสดก็จะเป็นช่วงที่เนื้อหอมนะครับจะมีคนมาขายขนมจีบเยอะนะครับช่วงนี้ก็อยู่ที่ว่านะครับเราชอบแนวไหนนะฮะแต่โดยทั่วๆไปนะครับชาวราศีตุลเนี่ยจะเป็นคนชอบ คนที่มีลักษณะคล้ายๆกับดาวอังคารในแง่ดีก็คือว่าเป็นคนที่ขยันนะครับนะทำมากกว่าพูดนะครับแล้วก็ใช้ปุ๊บทำปั๊บเนี่ยโดยธรรมชาติของชาวราศีตุลนะแบบเวลาใช้ทำนู่นทำนี่แล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยชอบชาวราศีตุลนี่จะชอบปุ๊บสั่งปุ๊บทำปั๊บอันเนี้ยเขาจะชอบเป็นสเปคเลยนะครับนะก็จะชอบคนขยันนะครับแล้วก็ชาวราศีตุลนะครับหลายๆท่านนะครับก็มักที่จะมีแฟนนะครับเป็นนักวิศวกรรมนะหรือเป็นพวกทหารเป็นพวกตำรวจนะครับหรือเกี่ยวกับช่างต่างๆเนี่ยจะถูกโฉลกนิดหนึ่งนะเพราะว่าเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นทั้งดาว นะครับเจ้าเรือนคู่ครองจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับนะแล้วก็ตอนนี้ ดาวอังคารกับดาวพระศุกร์ที่เป็นคู่มิตรกันเจอกันวันเดียวเองก็คือวันที่26 <laughs> นะเห็นอยู่อย่างเงี้ยแต่เจอแค่วันเดียวนะครับอ่ะ นะครับก็ถือว่าดีนะครับหลังจากนั้นนะครับดาวพระอังคารก็จะทำการยกย้ายราศีนะครับในวันที่นะครับ 27 นะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเสวยทริโทแห่งฤกษ์ ย้ายในเวลา 4:09 น.นะครับก็ไป อยู่ในภพเรือนของสหชาก็เหมือนกันการเงินไปอยู่ในเรือนสหชาก็แสดงว่าได้เงินจากสังคมหรือคนหมู่มากนะครับได้เงินจาก กัลยาณมิตรได้เงินจากพี่น้องนะครับท้องเดียวกันหรือคนสนิทคนใกล้ชิดนะครับในกรณีที่ในพื้นดวงเราได้เป็นประจำนะ <laughs> แต่ถ้าเกิดในพื้นดวงเนี่ยเราเสียเป็นประจำก็ต้องระมัดระวังว่าเราอาจจะเสียเงินเสียทองไปกับคนสนิทคนใกล้ชิดพี่น้องท้องเดียวกันได้เช่นกันนะครับเพราะว่าในพื้นดวงของแต่ละคนเนี่ยเวลาผูกดวงขึ้นมาเนี่ยนะครับทุกคนก็จะมีกรรมเป็นของของตัวเองนะครับถ้าเรามีกรรมในเรื่องของพี่น้องเพื่อนฝูงหรือคนสนิทก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะแต่ถ้าเกิดว่าเรามีบุญเกี่ยวเรื่องนี้เราก็จะได้สิ่งดีๆจากสังคมหรือคนหมู่มากจากคนสนิทคนใกล้ชิดเช่นกันนะครับนะก็ถือว่าโอเคการเงินอยู่ในเรื่องของสหชาก็แสดงว่านะครับจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการทำประชาสัมพันธ์นะครับโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการค้าขายที่เกี่ยวกับในเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆนะครับลดแลกแจกแถมหรืออะไรประมาณนี้เอาละหลักๆก็คือทำให้ลูกค้ามีความรู้สึกว่าเขาคุ้มค่าและเราไม่ขาดทุนนะก็ถือว่าโอเคนะครับนะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับดาวเจ้าเรือนปัตตานีเป็นสหชะนะครับก็มีเกณฑ์นะครับที่จะได้คู่ครองหรือแฟนที่ได้รับการ สนับสนุนนะหรือพ่อสื่อแม่ชักนะจากคนสนิทคนใกล้ชิดนะครับนะเอาละถ้าเป็นในลักษณะที่ว่า ได้เพื่อนนะหรือคนที่รู้จักกันมานานเป็นแฟนก็ได้นะครับหรือเขาแนะนำให้เราก็ได้ นะครับนะก็ถือว่าโอเคนะครับหรือจะได้คู่ครองหรือแฟนเกิดจากความสนิทสนมนะครับโดยที่เราไม่รู้ตัวเผลอแป๊บเดียวอ้าวหลงรักกันเสียแล้วนะครับนะก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นกัน นะครับก็ถือว่าโอเคไม่ได้เสียหายอะไรนะครับนะแล้วก็ต้องบอกว่าด้วยดาวอังคารเนี่ยที่ไปกุมกับดาวอาทิตย์ที่มาจากภพเรือนดีเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยมันเข้ามาบางทีไปเดินเที่ยวไปอะไรก็สุดแท้แต่เนาะไปเดินห้างหรือไปสถานที่ท่องเที่ยวคนมาจีบมาชอบก็ มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ นะครับต่อไป นะครับดาวนะครับ พระอังคารที่อยู่ในราศีธนูก็เสวยฤกษ์เดียวคือทริโทแห่งฤกษ์เลิกขอนะครับต่อไปดาวพระพุธนะครับดาวพระพุธเนี่ยก็ท่านจะเดินถอยหลังนิดนึงนะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมถุนนะครับเราจะเรียกว่าภพความสำเร็จที่แปลว่าสุภะนะครับนะ ที่แปลว่าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคอยช่วยเหลืออีกภพเรือนหนึ่งในราศีกันนะครับเราจะเรียกว่าภพวินาศ วินาศก็แปลว่าลับๆซ่อนเร้นนะครับปิดบังไม่เปิดเผย นะครับแล้วก็กักขังจองจำหรือเสียหายในลักษณะต่างๆหรือต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศเลยก็ได้ นะครับก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้นะครับดาวพระพุธท่านก็จะมีการเดินนะครับพักองศาข้ามราศีนะครับท่านจะอยู่นะครับในราศีธนูนะครับในช่วงของวันที่1 นะครับจนถึงวันที่นะครับ6อันนี้ถือว่าดีได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์เสวยสฤทโทแห่งฤกษ์นะเขาเรียกสุภะสหชะก็แปลว่าเป็นช่วงที่มีชื่อเสียงนะทำอะไรยังไงได้รับการผลักดันสนับสนุนมีคนคอยช่วยเหลือนะครับนะถ้าเป็นพวกยูทูบเบอร์หรืออะไรต่างๆก็จะเป็นช่วงที่คอนเทนต์โดนจิตโดนใจนะยอดวิวก็ถล่มทลายนะเพราะอะไรเวลาดาวเจ้าเรือนนะครับสหชาติแปลว่าสังคมนะแล้วมาจากเจ้าเรือนสุภะอย่างนี้ด้วยนะครับอันเนี้ยเขาเรียกมีความเจริญก้าวหน้านะครับสำหรับชาวนะครับราศีตุลนะครับก็ถือว่าคนไหนจะเริ่มทำ YouTube นะทำช่องหรือทำอะไรเนี่ยสำหรับชาวราศีตุลนะครับเดือนธันวาคุณจัดได้เลยนะครับเพราะความสำเร็จนะครับจะเกิดกับคุณ นะครับมีความสำเร็จนะครับสำหรับชาวราศีตุลนะครับก็จะเป็นช่วงที่คุณสามารถมีชื่อเสียงโด่งดังระบือไก่นะครับเพราะดาวหลายๆดวงไปกุมอยู่ในเรือนสหชาหมดนะครับนะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับดาวเจ้าเรือนวินาศไปอยู่ในเรือนของสหชะไอ้คำว่าวินาศเนี่ยนะครับไปอยู่ในเรือนของสหชะเอาละถ้าในมุมไม่ดีนะเราก็ต้องระมัดระวังหน่อยเพื่อนฝูงคนสนิทคนใกล้ชิดคนที่เข้าหานะครับก็อาจจะมีนัยยะซ่อนเร้นนะครับจะเดินทางไปไหนอะไรยังไงนะครับก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเช็ครถเช็คลานะครับแล้วก็ตรวจทานความเรียบร้อยนะก็จะได้ไม่มีปัญหาแต่ที่แน่ๆนะครับก็ถ้าเป็นกาลกินีนะก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับเกี่ยวเพื่อนฝูงเนี่ยแหละจะทำความยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับแต่ถ้าไม่เป็นกาลกินีก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับนะหลังจากนั้นก็จะทำการยกย้ายราศีนะดาวเจ้าเรือนสุภะนะครับมาอยู่ในเรือนการเงินอีกแล้วโอ้โหอันนี้ถือว่าแจ่มนะถือว่าดีนะสุภะกระดุมพระสุภะแปลว่าคนอุปถัมภ์ค้ำจุน นะครับกระดุมพระแปลว่ามากมายแปลว่าพึงพอใจแปลว่าชอบนะก็แสดงว่า มีคนช่วยเหลือเรื่องเงินนะครับบางคนทำเรื่องกู้นะครับบางคนรอคอยเงินอะไรเงี้ยมันก็มีโอกาสสำเร็จหมดถึงบอกว่าชาวราศีตุลเป็นราศีที่โชคดีที่สุดในเดือนธันวาเลยเกี่ยวเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับมีทั้งชื่อเสียงมีทั้งเงินทองมีทั้งความสำเร็จมีทั้งคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีเยี่ยมนะครับย้ายมาในราศีพิจิกนะครับในช่วงของวันที่7ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 13:18 น.เสวยสมโนแห่งฤกษ์แต่ว่าอย่าโลภเยอะเพราะตอนนี้นะครับเข้าฤกษ์สมโนก็เป็นฤกษ์ที่นักบวช นะครับนะก็ถือว่าโอเคได้มาเรื่อยๆนะครับก็ถือว่าดีนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับดาวเจ้าเรือนวินาศไปกระดุมพระถ้าเป็นกาลกินีก็การเงินการทองเสียหายไปโดยที่ตัวเองไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับก็ควบคุมเรื่องของการเงินหน่อยถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยช่วงนี้เราใช้เงินเกินตัวหรืออะไรเนี่ยนะก็ไปหาปากกามาจดซิว่ามันเงินมันหมดกับอะไรมันใช้ไปกับอะไรนะเราจะได้ควบคุมถูกนะเมื่อเราควบคุมได้ก็จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องของการเงินการทองแต่แน่นอนคำว่าวินาศไปกระดุมพระบางครั้งจะลงทุนหรือทำอะไรต้องพิจารณาให้ดีเพราะมันมีเกณฑ์ที่จะยุ่งยุ่งวุ่นนะครับขาดทุนได้เช่นกันนะก็เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังนะครับนะเอาละนะครับต่อไป ดาวพฤหัสบดีนะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนสหชะ นะครับที่แปลว่าเพื่อนฝูงสังคมคนสนิทคน ใกล้ชิดพี่น้องท้องเดียวกันนะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีมีนเราจะเรียกว่าภพอริที่แปลว่าอุปสรรคหนี้สินศัตรู นะครับความอึดอัดใจความไม่สบายใจนะครับนะ สหชะไปอยู่ในราศีเมษเราเรียกว่าสหชะไปอยู่ในเรือนของ คู่สัญญาและได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับแล้วก็ยังได้อีกหนึ่งตำแหน่งเราจะเรียกว่าตำแหน่งอุดมเกณฑ์อุดมสมบูรณ์นะครับชาวราศีตุลหลายๆท่านมีเกณฑ์ที่จะร่วมมือร่วมงานกับคนรู้จักคนรู้ใจนะครับมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีนะครับนะเพราะว่าปัตตานีแปลว่าร่วมมือ นะครับแล้วก็ปัตตานีเนี่ยยังหมายถึงคู่ค้าคู่สัญญาด้วยก็แสดงว่าเรามีเกณฑ์ที่จะร่วมหุ้นกับเพื่อนฝูงหรือคนสนิทนะครับหรือร่วมหุ้นกับสังคมในลักษณะต่างๆก็อาจจะเป็นลักษณะของโปรโมชั่นต่างๆก็ได้ถ้าไปเกี่ยวเรื่องของการค้าขายเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของความรักนะครับก็จะเป็นช่วงที่นะครับเราเองนะครับมีเกณฑ์ที่จะเจอ คู่ที่ถูกใจถูกสเปคเพราะว่าด้วยดาวพฤหัสกับดาวอังคารเนี่ยท่านแลกบ้านกันนะเขาเรียกเป็นอนุเกษตรสลับเรือนนะก็จะส่งผลให้เรามีเกณฑ์ที่จะเจอกัลยาณมิตรเรามีเกณฑ์ที่จะเจอนะครับคู่ครองนะครับหรือแฟนหรืออะไรประมาณนี้นะครับที่มีความสนิท นะครับนะแล้วก็บางคนก็อาจจะตัดสินใจคบหาดูใจก็เกิดจากความสนิท นะครับความมีความเอื้ออาทรที่ดีต่อกันนะครับก็ถือว่าโอเคและดาวพฤหัสเล็งแล้วก็นะครับมักที่จะเจอคนที่ดีมี คุณธรรมมีความรู้เข้ามาหานะครับสำหรับชาวราศีตุลถือว่าดีนะครับแต่ถ้าเกิดท่านใด นะครับเป็นกาลกินีซะอย่างนั้นนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังแล้วนะครับเพราะว่าดาวเจ้าเรือนอริจะมาอยู่ในเรือนปัตตานีและเป็นกาลกินีมันไม่ได้แบบว่าทะเลาะกันแบบว่าชงเชงชงเชงนะมันทะเลาะกันในเรื่องของความคิดเท่านั้น นะครับแบบว่าประมาณว่าฉันคิดอย่างนี้เธอคิดอย่างนั้นแล้วก็ไม่มีการยอมกันนะเวลามาคัดง้างกันก็ต้องเอานะครับโอ้โหหลักฐานกันนะครับเปิดเลยว่าข้อมูลคุณเอามาจากหนังสือเล่มไหนบรรทัดที่เท่าไหร่หน้าที่เท่าไหร่อย่างนั้นเลยนะครับ งัดกันอย่างนั้นเลยนะครับนะก็ต้อง บางทีมันก็ปวดหัวพอสมควรนะครับมันก็เนี่ยเขาเรียกว่าแข่งดีอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะถ้าเป็นกาลกินีนะก็ออกแนวประมาณนี้นะบางทีมันทำให้น่ารำคาญว่าเอ้ยเรื่องแค่เล็กน้อยทำไมมันต้องจุกจิกต้องถึงขนาดเอาหลักการกันมากลางอะไรประมาณนี้มันบางที ออกลูกงงลูกงอนกันก็มีเยอะเหมือนกันนะครับนะ นะครับก็ประมาณนี้นะครับเอาละต่อไปดาวพระเสาร์นะ ดาวพระเสาร์นะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมังกรเขาเรียกพันธุนะครับพันธุปุตตะอันนี้เห็นหลายๆคนนะครับสำหรับชาวราศีตุลเนี่ย เป็นช่วงที่พัฒนาตนจริงๆเรียนรู้ศึกษานะครับเกี่ยวกับสายงานสายอาชีพของตัวเองนะครับอันนี้คือสายความเจริญก้าวหน้านะบางคนเรียนต่อเฉพาะทางบางคนเรียนต่อ สูงขึ้นโทเอกนะหรือต่างประเทศนะครับก็มาจากดาวพระเสาร์นี่แหละนะครับนะบางคนก็มีการขยับขยายซื้อบ้านใหม่รถใหม่จริงๆตอนนี้เนี่ยนะครับรถไฟฟ้าออกมาเยอะบางคนเขาก็อยากจะเปลี่ยนก็มีเหมือนกันบางคนก็เปลี่ยนบ้านใหม่นะครับเนี่ยก็มาจากดาวนี่แหละเพราะดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวหลักทรัพย์ด้วย นะตัวแทนของดาวเนี่ยคือหลักทรัพย์นะภพเรือนก็พันธุกับหลักทรัพย์อีกชาวราศีตุลหลายๆคนนะส่วนใหญ่จะร่ำรวยนะครับถ้าทำธุรกิจเกี่ยวกับในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์หรือเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูดวงบุคคลด้วย นะไม่ใช่ทุกคนนะแต่ว่าจากสถิตินะครับในดวง12ราศีเนี่ยชาวราศีตุลจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์เจ้าของโรงงาน นะครับแล้วก็ทำอะไรที่เกี่ยวกับในเรื่องของหลักทรัพย์เนี่ยต้องยกให้เขาเลยนะสำหรับชาวราศีตุลเนาะดาวพระเสาร์ที่อยู่ตำแหน่งนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับดาวเจ้าเรือนนะครับพันธุไปปุตตะอันนี้ถือว่าดีเยี่ยมและอันนี้ยินดีด้วยแต่ถ้าเกิดท่านใดมีดาวพระเสาร์นะครับเป็นกาลกินีดาวพระเสาร์ นะครับปีนี้เป็นกาลกินีก็จะส่งผลให้ดาวพระเสาร์ที่อยู่ในภพที่5รวิภูมิทั้งโสราก็คือนะครับถ้ามีดาวอาทิตย์ดาว อังคารนะและดาวเสาร์อยู่ในภพที่5ก็คือภพปุตตะเนี่ยนะเราเรียกว่าพินทุบาทนะแต่จะเป็นพินทุบาทต้องเกิดวันเสาร์ด้วยถึงจะโดนเต็มๆถ้าไม่ได้เกิดวันเสาร์ก็จะเบาหน่อย นะครับแต่ทีนี้ก็ต้องดูในพื้นดวงเราด้วยแหละว่ามีดาวอะไรตั้งรับอะไรยังไงให้คุณให้โทษยังไงก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วถือว่าดีนะก็ยินดีด้วยแล้วก็ดาวพระเสาร์ในช่วงของเดือนนี้ท่านไม่เดินถอยหลังแล้วนะครับก็ส่งผลให้มีความแน่นอนมากขึ้นนะครับก็เสวยเทสาตีเลิกอยู่ไม่ติดที่เลิกพัดถิ่นนะครับนะก็ถือว่าโอเคนะครับต่อไปนะครับราหูนะครับราหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องไปอยู่ในเรือนอรินะครับก็ยังเป็นช่วงที่นะครับชาวราศีตุลนะครับก็ยังเขาเรียกว่าวางแผนนะครับหรือใส่ใจกับบุตรหลานลูกหลานวางอนาคตให้กับลูกหลานบุตรหลานเยอะพอสมควรนะครับเพราะคำว่า ปุตตะเนี่ยแปลว่าบุตรบริวารอริแปลว่าแพ้ทางแต่ทีเนี้ยราหูดันได้ตำแหน่งขันธพลนะครับเป็นราหูที่เข้มแข็งนะก็คือใช้ความรู้ความสามารถส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของการพัฒนานะก็คงจะหนีไม่พ้นเกี่ยวเรื่องของการพัฒนาบุคลากร บุตรหลานลูกหลานในลักษณะต่างๆนะครับเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของบริษัทหรือองค์กรอะไรประมาณนี้อันนี้คือในมุมดีแต่ถ้าเกิดในมุมเสียเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับบุตรหลานลูกหลานที่นะครับติดเกม หรือบุตรหลานลูกหลานติดอบายมุขติดการพนันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังอันนี้จะทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นได้เช่นกันนะครับนะก็ต้องระมัดระวังไว้นะพระราหูก็ยังคงเสวยฤกษ์ดีนะครับสมโนแห่งฤกษ์นะครับ นะก็ถือว่าเป็นฤกษ์กลางๆเนาะเอาล่ะต่อไปดาวพระเกตนะครับดาวพระเกตนะครับก็ยังคงอยู่ในเรือนของอริ นะครับก็ยังยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นอยู่นะครับพระเกตเนี่ยถ้าอยู่อริมรณะวินาศมันจะเป็นลักษณะของการชดใช้กรรม นะครับชดใช้กรรมเกี่ยวเรื่องของอริก็อาจจะมีข้อพิพาทอะไรต่างๆนะก็พยายามเคลียร์กันนู่นนี่นั่นนะครับมันมาจากกรรมเก่าด้วยส่วนหนึ่งก็พยายามสวดมนต์ไหว้พระนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของการอโหสิกรรมบ่อยๆนะบทยาวก็มหาเมตตาใหญ่นะครับบทสั้นก็เวลาเจอคนที่เป็นศัตรูนะครับเวลาเจอคนเป็นศัตรูก็นึกในใจว่าข้าพเจ้าชื่อนี้ นะครับแล้วก็เอ่ยชื่อคนนั้นถ้ารู้ชื่อชื่อเล่นก็ได้ชื่ออะไรก็ได้บอกขออโหสิกรรมนะกรรมใดที่เคยทำตั้งแต่อดีตปัจจุบันอนาคต นะครับก็ขอ อโหสิกรรมอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่า ในใจ จนคล่องแล้วถ้าเกิดหาโอกาสดีๆจังหวะเหมาะๆนะเจอตัวเป็นๆก็ขออโหสิกรรมเขาอาจจะซื้อน้ำซื้อลูกอมซื้ออะไรกันเนี่ยแหละถ้ามันไม่ได้เป็นศัตรูกันแบบหนักๆนะเขาก็จะอโหสิกรรมให้ก็ถือว่าตัดเวรตัดกรรมกันไปก็ถือว่าดีนะครับนะหลังจากนั้นนะครับก็จะทำการยกย้ายไปราศีเมษในวันที่31เวลา 10:46 น.อันนี้หลังจากนั้นก็ถือว่าโอเคแล้วถ้าดาวพระอังคารไม่ได้เป็นกาลกินีหรือดาวพฤหัสไม่ได้เป็นกาลกินีจรปีนี้ก็นะครับดาวพระเกตุก็จะให้คุณนะเกี่ยวเรื่องของการมีเซนส์ดูคนออกใช้คนเป็นนะครับแต่ถ้าเป็นกาลกินีก็จะออกแนวจินตนาการอยากให้เขา take care ดูแลใจใส่นะครับออกแนววุ่นวายพอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะครับนะเพราะตอนนี้ดาวอังคารเดินดีดูจากตรงนี้แล้วนะครับช่วงประมาณ2เดือนถือว่าให้คุณและไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับบางคนมี sense ก็นะครับก็สามารถที่จะมี sense ได้เพราะว่าดาวพระเกตุเนี่ยถึงนะครับนะเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับนะท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับผมเกตเก้าฮินดูทลอดสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ